กับข้าว มาแล้วจ้า กับข้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกอาชีพหนึ่งที่น้ำอยากจะทำในวันนี้นะคะ คือ รถพุ่มพวง <laughs> วันนี้เรามาดูกันว่าครั้งแรกของวลิศลานะคะ กับรถพุ่มพวง เราจะประสบความสำเร็จในการขายของในวันนี้มากแค่ไหนนะคะ จะมีคนเดินเข้ามาซื้อของเราเลือกซื้อของเราแค่ไหน แล้ววันนี้ตะเราจะมีการขายแบบใหม่
ครับผมแบบไหนครับ
โอเคปะ เดี๋ยวแบบนี้เราจะมีการเรียกลูกค้าแบบใหม่ และเดี๋ยวค่อยให้พี่ๆไปดูกันแล้วกันว่าเราจะเรียกลูกค้ายังไง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกอาชีพหนึ่งที่น้ำใฝ่ฝันที่อยากจะทำแล้ววันนี้น้ำได้ขายน้ำได้ทำจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ
โอเค
ไป
โอเคครับ
ลุย กับข้าวกับข้าวกับข้าวมาแล้วแกพี่ คุณป้าเอาอะไร เมื่อกี้คุณป้าเรียกไม่มาหนูโกรธคุณป้ามาก
โอ้ยอย่ากดอย่ากด
คุณป้าต้องง้อหนูก่อน
อย่ากดสิคะไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยได้ค่ะคุณป้าอยู่กี่คนพูดมาก่อน
ห้าคน
เอาแบบนี้หนูว่าอยากขายของแบบตามใจฉัน คุณป้ามีหน้าที่ยืนเฉยๆแล้วรอจ่ายเงินลดไหมอ่ะคุณป้าห้าคน
จัดไปครับผม
ทำมืออย่างนี้ค่ะ คุณป้าไปเอาถุงได้ไหมคะ โอเค คุณป้าหมุนตัวสองทีค่ะ
<laughs>
หนึ่งทีค่ะ โอเคเก่งมากค่ะไปอันที่หนึ่งนะคะ คุณป้าห้าคน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันนะคะ คุณตาคุณตาช่วยเรียกลูกค้าหน่อยค่ะ
ครับผม
ขอแรปเรียกลูกค้าหน่อยค่ะนะคะคุณป้าผักชี
แป๊บนึงนะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ฮัลโหลนะครับทุกคน
ผักชีเอาไปกำหนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะแรปให้ทุกคนฟังนะครับผม
นะคะแม่ แล้วก็เดี๋ยวแม่รอกระเทียมจากหนูก่อน อ้าวถุง
โอเค let's go
ขอถุงหน่อย
สวัสดีนะครับทุกคน
อ๋ออยู่นี่
เขินมากเลยนะครับ
เดี๋ยวแม่ก็รอไปด้วยแล้วแม่ก็ฟังแรปไปด้วยนะคะอ่ะแรปค่ะคุณ
เป็นที่แรกนะครับผม สวัสดีครับคุณป้าสุดสวย ก็แบบว่าตอนนี้คนข้างหลังก็สุดหมวย
ไอ้ย่า
ทำยังไงกันดีตอนนี้มีเงินเหมือนถูกหวย ก็จะบอกให้คุณได้ทราบก็บอกว่าคุณน่ะสุดสวย
คุณป้าแป๊บหนึ่งนะคะ
จะทำยังไงกันดีผักของก็มากมายแต่ว่าตอน่นี้ก็บอกไว้เลยโอเคไม่น่าอาย
อาคุณป้าหนูว่าแตงโมด้วยปะ
มีแตงโมแถมยังมี
ทั้งหมด
mango คุณป้าเอาไปเลย
อันนี้ mango เหรอคะเอามะม่วงคุณป้าหนูคิดเงินก่อน
ครับผม
แสนห้าสองหมื่นสามพัน
หอม หอมไม่มีไหม
สี่ร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยแสนแปดล้านห้าปะคุณป้ายี่สิบบาทจ่ายตังมาค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่นะครับผม
อ่ะค่ะคนต่อไปมาค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
คุณยายสนใจส้มนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณยายรับอะไรดีคะ
ส้มไหมแม่ อ่ามาเลยค่ะคุณป้า มาเลยนะคะมาเลยนะคะ เอาอีก
คุณยายจะถือไหวไหมคะ
แตงโมให้คุณยาย
คนว่าจะถือไหวไหม
ถือไหวไหมครับ บ้านคุณยายอยู่ไหนฮะ
ไอ้ เก่งมาก ไม่เราต้องให้คุณ ไม่เอาแก้วมังกรแต่แม่กินส้มได้ใช่ปะ แล้วแม่เอาอะไร เอาส้มเยอะๆไหม แล้วก็ผักนะอ่ะแม่ถือก่อนแม่พกตังมาจ่ายหนูเท่าไหร่ก่อนดีกว่า
อ๋อพวกผักนะฮะ
แม่เอาผักบุ้งไหม
เอาผักบุ้งเอาต้นหอมนั่นแหละ
เอาผักบุ้งเอาต้นหอมแม่อยู่กี่คนก่อนมา
ผักบุ้งต้นหอมขนงคะน้า
แม่อยู่กี่คนเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
Yes sir
ตอนนี้อยู่หลายคนอยู่
อยู่หลายคนอุ้ยแม่ ไม่เคยมีใครขายแบบหนูเนาะหนูขอโทษนะคะอ่ะไป
พี่น้ำครับ
คุณแม่ไม่รับถุงได้ใช่ไหม เพราะหนูจะลดให้คุณแม่ไม่รับถุงแต่ถ้ารับถุงถุงละแปดพัน อ่ะงั้นไม่รับถุงโอเคอ่ะไป
คุณยายถือไหวไหมจ๊ะ
ถือนะคะคุณยายเก่งอยู่แล้วแปดสิบเองแม่แม่อยู่อีกตั้ง แม่เคยเห็นไหมคะที่ไหนสวยเท่าหนูไหม
ไม่มี
ใช่ไหมหนูก็คิดแบบนั้น
ไม่เคยเห็นคนสวยเท่าหนูเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะสาธุค่ะแม่
จะเห็นนี่แหละ
อุ้ยแม่เอาไปทั้งกำเลยค่ะถ้าจะพูดขนาดนี้นะคะโอเค คุณแม่เอาอะไรอีก จ่ายตังค์แล้วอุ้ยน่ารักที่สุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณแม่ต้องทอนเงินด้วยค่ะเพราะว่า อันนั้นมันโอเคนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะทอนสิบสามบาทค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ให้ร่ำร่ำรวย
อุ้ยสาธุค่ะคุณแม่
คนยืนเหมือนยายนะ
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะคุณยายเดินกลับไหวไหม มาอุ้มคุณยายหน่อยแม่ เอามะนาว
เอาเอานี้
สิบบาท รอหนูแป๊บหนึ่งอุ้ยคุณยายเหมาแล้วเอาเร็วๆถอดออกมา
ยาย
เออ
อะไรเป็น
อ่ะ คุณพี่ต่อคิวดูนะ
มะนาวครับ
อ่ะคุณแม่มะนาวมันไม่พอหรอกเอาไปอีกถุงนึงไหม
เอามาอีกถุงหนึ่ง
มะม่วงด้วย เอาถุงมาใส่มะม่วงให้คุณแม่เอาไปกินหน่อยเร็วๆเอาถุงมาเอาถุงมา
อ่ะ
เออเอามะม่วงแม่เอามะม่วงไปกินนะ อ่ะมะม่วงเปรี้ยวแม่
มะม่วงเปรี้ยวครับ
ไอ้ ใช่จิ้มกับกะปิใช่แม่เวลากินแม่นึกถึงหนูนะจะอร่อยขึ้น
ครับ
โอเคแม่ถือไหวไหมสลังเฮโยหนึ่งทีสลังเฮโยทำยังไงทำอย่างนี้เร็วๆแม่ทำหนึ่งทีไม่งั้นหนูคิดหนูคิดจากสิบบาทไปสองร้อยเด้ มือแม่ต้องจ่ายตังค์นะ
ยังไงล่ะ
สลังเฮโยทำงี้แม่ ไอ้ น่ารักมากขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะ กับข้าวค่ะกับข้าว เอาผลไม้นู่นด้วยมา
เป็นวันเกิดหรือว่าเป็นอะไรครับ
เป็นเป็นวัน อยากจะเกิดแล้วกันพี่
อยากจะเกิด
โอเคสี่อุ้ยให้ทิปเหรอ
เอาเอาเลขหกเลขหกเลขแปดนำโชคนำโชคนำแปด
เอ้ย โอเคขอบคุณค่ะ
เฮงเฮงเฮง
เอามะม่วงด้วยครับ
ขอบคุณค่ะเอามะม่วงไปด้วย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คร
ให้เฮงัเฮงเฮง
บ
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลุงยิ้มให้กล้องหนึ่งที ไอ้ยะ
อะไรอ่ะ
ลุงอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ต้นหอม
โอเคหนูขอบคุณมากค่ะหนูไม่รู้ถามลุงเฉยๆ
เอาไปมาทำอะไรยังไง
ต้นหอมเดี๋ยวลุงต้องจ่ายตังค์หนูด้วยนะ
ได้กี่บาท
อันนี้คือหลอกขายแล้วก็ถืออันนี้ด้วย แล้วก็คุณลุงอยู่กันกี่คนดีกว่าพูดมาเลย
สามคน
สามคนคุณลุงเอานี้ไปอีกอันหนึ่งไปมะม่วงไป อ่ะ อ่ะไม่แจกแม่ของซื้อของไข่ใครเขาจะมาแจกสามบาทคุณลุงจ่ายมาเร็วๆเออสาม
เอาตังค์มาสามบาท
สามบาท
บาท
เร็ว
เร็วๆไม่รู้หรอลุงเดี๋ยวนี้ต้นทุนเขามาสลึงหนึ่งยี่สิบห้าตังค์ เออ
อยากโปรโมทอะไรอ่ะ
ไม่โปรโมทอะไรหรอกเขาขายของกันใครเขาจะมา มอบความสุขให้ค่ะลุงหนูขายเสื้อผ้าหนูขายดีหนูก็เอามาแบ่ง
นะ อ๋อ
หนูก็ซื้อผักซื้อผลไม้มาแบ่งคนในซอยหนูอยู่ในซอยนี้ไง
อ๋อ อ๋อขอบคุณด้วยอายุวันโนสุขังพลัง
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุงขอบคุณ นะคะแม่ต้องซื้อหนูนะเนี่ยอันนี้หนูขายหนูแบบหลอกขายแม่เลยอ่ะแม่ถือ แม่เร็วๆแม่
มันเยอะไป
ทำสลังเฮโยให้หนูก่อนหนึ่งที
อ่า
ทำสลังเฮโยก่อนอ่ะยิ้มเฉยๆก็ได้ แค่นี้ยิ้มบาดใจแล้วอันเร็วๆแม่เอาไปเลยแม่ส้มต้องเข้า อ่ะแม่อ่ะอันเนี้ยหอม แล้วก็กระเทียมด้วยถุงหนึ่งแม่แม่ต้องมีความสามารถในการถือให้ได้
กระเทียม
แล้วก็ แล้วก็แม่อย่าเพิ่งหนูมีอันนี้ให้แม่ด้วยขอมะนาวหน่อยค่ะ ขอมะนาวถุงหนึ่งอ่ะคุณแม่มะนาวเดี๋ยวคุณแม่ต้องถือหยิบตังค์จ่ายหนูด้วยนะแม่อันนี้ด้วยอ่ะแม่
มะนาว
แม่คิดเงิน คิดเงิน สองพัน สามพัน
สอง
กลับบ้านแล้ว
ห้า สี่พันห้าพันหมื่นแปดอ่ะแม่สิบบาทมาเร็วๆจ่ายตังค์
เราบอกเอาสิบบาทมาเร็วจ่ายตังค์
มาเลยแม่จ่ายตังค์เลย
แล้วสิบบาทแล้วพี่บอย
อย่าเบี้ยวหนู นี่พรุ่งนี้หนูเลิกขายอะนะ เจ๊ง
เจ๊ง
ทำไมอ่ะ ขอบคุณค่ะ
โม
แม่จะกินบักแตงโมแม่อยู่กี่คน
แตงโมนะจ๊ะ
ฮะ
แม่อยู่กี่คน
แม่สองคนกับพ่อ
อ่ะสองคนกับพ่อใช่ไหม
อ่า
แม่เอาไปอันนึงแม่ต้องผักบุ้งแม่ต้องผัดให้ลูกค้าไหม
เอาก็เอาสักกำก็ได้สัก
อ่ะ
สักกำนะจ๊ะ
เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ก่อนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแม่หนูไม่รู้จริง
ไหนอะไรเหรอ
อันเนี้ย
ผักชีน่ะนะ
อ่ะผักชีแม่เอาไปกำหนึ่ง
อ่า
อ่าแม่เอาไปผักบุ้งอีกกำหนึ่งสามสิบหกสิบเก้าสิบสองร้อยสี่ร้อยห้าสิบพันห้า
โอ้ โอ้
แม่สิบบาทเร็วๆจ่ายหนูมาอย่าเบี้ยวสิบบาท
อะไร โอ้เอาทำไมเยอะน้อยจังอ่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
เอาแม่ขายของเขาต้องเอาเงินเอาทอง
ฮะ อ่า อะไรวะลูก
พรุ่งนี้หนูเลิกขายแล้วนะแม่พรุ่งนี้หนูเลิกขายแล้วรู้ไหมทำไมแม่
ฮะ อ่ามะนาวมะนาวถุงเท่าไหร่
มะนาวเหรอแม่เมื่อกี้แม่จ่ายหนูอ่ะแม่เอาคืนไปก่อนยี่สิบเมื่อกี้แม่จ่ายหนูมาแม่เอาอะไรอีก
อ่า อ่ะ เอามะนาวถุงดึง
มะนาวแม่รู้เปล่าว่ามะนาวเนี่ยเขามัดไว้เขาไม่ได้ขายนะเขามัดไว้เลย
นะ
อันนี้เรียกว่าอะไรอ๋อนี่เรียกปลาทู
อันนี้ปลาทูปลาทู
เอา
เขาไม่ได้มัดให้หนูขายแม่เขามัดตายเลยนะ
ฝั่งฝั่งนี้ของหมดแล้ว
เอามาตายใช่ไหม
คะ ใช่อ่ะแม่
อ่า เท่าไหร่
หนึ่งถุง
เท่าไหร่ลูก
บวกอันนี้เพิ่มไปเมื่อกี้คือสิบบาทแล้วใช่ไหมแม่บวกมะนาวอีกอ่ะเป็นห้าบาทมาเร็วๆจ่ายตังค์แม่
อันนี้ปลาปลาทูแล้วหมด
เอา
เออ
ตายแล้วลูก
ห้าบาทต้องทอนสิบห้า
ตาไปซื้อปลาทูก่อนไหมล่ะ
อ่ะต้องทอนสิบห้าแม่แม่อวยพรหนูขายดีๆก่อนเร็ว
ปลาทูไม่เอา ค่ะเออพรขอให้ลูกขายดิบขายดีให้ร่ำให้รวยให้ขายหมดวันนี้เดี๋ยวนี้เลยจ้าลูก
ค่ะ สาธุค่ะแม่แม่มีลูกชายไหมคะ
จ้า มีค่าลูกคนเล็กอยู่
อู้ ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวโตหนูกลับมาหาอีกรอบ
One two three โอเค what's up สวัสดีพี่จ๋า อย่าเดินไปตรงนั้นนะเพราะว่ามันมีขี้หมา คุณพี่เข้ามาเร็วๆคุณพี่อย่าเพิ่งรีบหนีข้าวของก็มากมีแถมผสมขี้หมาแฮะ อันนี้ผมล้อเล่นอยากให้พี่ต้องขำกันอันนี้ผมก็ขายถูกอันนี้ผมขายตั้งสามพัน อยากให้คุณได้รู้ว่าคุณก็ยังคงสำคัญมีอะไรต้องมากมายอยากให้คุณต้องจำกันชีวิตนั้นมันก็ดีตอนนี้ก็ผมก็แรปสดมีอะไรแล้วผมจะมาแล้วผมก็ขายจนแม็กหมดแต่ว่าตอนนี้โอเค แดดมันร้อนจังก็บอกโอเคตอนนี้ให้น้องให้น้องทุกคนได้ร้องฟังตอนนี้ผมมีโอกาสผมได้เข้ามาแบบขายของก็แบบตรงนี้โอเคมีผักชีและขายหอมจะทำยังไงกันดีของเราก็หลากหลายโอเคพี่น้ำเขาบอกว่า เงินไม่ได้เยอะแต่ว่าเขาก็อยากขาย <laughs> โอเคครับผม
ขายหมดแล้วเว้ย สำหรับภารกิจวันนี้นะคะที่น้ำอยากจะเป็นแม่ค้าขายกับข้าววันนี้เราก็ทำสำเร็จเราขายหมดเกลี้ยงกับตังที่ เยอะแยะมากมายค่ะวันนี้ก็ทำให้เปิดประสบการณ์ใหม่เนาะสิ่งหนึ่งที่อยากจะน้ำอยากจะทำอาชีพหนึ่งที่น้ำอยากจะลองทำวันนี้น้ำก็ได้ทำทำให้รู้ว่าเออทุกอาชีพมันก็เหนื่อยต่างกันไปนะคะไงก็ฝากพี่ๆคอยติดตามน้ำวริศหนึ่งหกแปดเก้าด้วยนะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไปเรื่อยไปเปื่อยละเจ๊ไงก็ฝากด้วยนะคะบ๊ายบาย